ธุรกิจของฉันสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ ธุรกิจของฉันคือพระคลังสวรรค์ที่สร้างสรรค์ให้กับทุกสรรพสิ่ง ธุรกิจของฉันแผ่ขยายความมั่นคงให้กับผู้คนตลอดเวลา ธุรกิจของฉันขยายเติบโตจากรุ่นสู่รุ่น นับวันธุรกิจของฉันยิ่งเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ธุรกิจของฉันคือผู้นำเศรษฐกิจโลกให้ดีขึ้น ธุรกิจของฉันเป็นธุรกิจต้นแบบของโลกใบนี้ ธุรกิจของฉันสร้างอำนาจด้านดีช่วยเหลือผู้คน ธุรกิจของฉันสร้างความเป็นไปได้ให้กับทุกโอกาส ธุรกิจของฉันมีผู้สนับสนุนที่ดีที่สุดในโลก ทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนสนับสนุนธุรกิจของฉันตลอดเวลา ธุรกิจของฉันเป็นที่ต้องการของผู้คนทั่วโลก ธุรกิจของฉันสร้างชื่อเสียงด้านดีมากมาย ธุรกิจของฉันเป็นตำนานยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ ธุรกิจของฉันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคน